สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 21 ตุลาคมก่อนหนึ่งนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันจากช่องรวมสาระ Channel นะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 21 ตุลาคม รางวัลเลข 5 ตัวเลขจะออก 83491 83491 เลข 3 ตัวบนออก491 491 เลข 2 ตัวบนออก91 91 เลข 2 ตัวล่างออก17 17ขอทุกท่านโชคดีนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 21 ตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข 3 ตัวบนออก745 เลข 2 ตัวล่าง 30 หวยฮานอยพิเศษเลข 3 ตัวบนออก636 เลข 2 ตัวล่างออก 66 หวยฮานอยธรรมดาเลข 3 ตัวบนออก503 เลข 2 ตัวล่าง 05 05ขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทุนหน้าและวันนี้มีบทเวลาพัฒนาด้วยนะครับรอติดตามนะครับ